ดก่อนหยุดเลื่อนคลิปนี้ เพราะวันนี้ผมกำลังจะบอกข้อมูลนี้กับคุณ และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณตลอดไป คุณเคยตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรงน้ำตาคลอเพราะความฝันเพียงแค่เรื่องหนึ่งไหม หลายคนคิดว่าความฝันเป็นแค่ภาพซ้อนๆของสมอง เป็นขยะทางความคิด หรือเป็นแค่เรื่องเพ้อฝันที่ไม่ต้องไปสนใจ แต่วันนี้นะฮะผมอยากจะชวนคุณตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระล่ะ ถ้าความฝันคือจดหมายลับจากจิตวิญญาณของคุณเองล่ะ หนึ่งในนักจิตวิทยาที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกที่ชื่อว่า Carl Jung เขาไม่เคยมองความฝันเป็นเรื่องเล่นๆ จุงบอกว่าความฝันคือภาษาของจิตไร้สำนึกร่วม เป็นภาษาที่ลึกที่สุด ส่วนที่ลึกของเราใช้ติดต่อกับตัวตนที่แท้จริง และที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองไทย อยู่อเมริกา อยู่ยุโรป หรืออยู่แอฟริกา มนุษย์ทั้งโลกกลับฝันซ้ำๆอยู่ไม่กี่แบบเท่านั้น วันนี้ผมจะพาไปดู 10 ความฝันที่คนทั้งโลกฝันบ่อยที่สุด แล้วอ่านให้คุณฟังว่าจิตใจของคุณกำลังบอกอะไร และจิตวิญญาณของคุณกำลังเรียกหาอะไร ถ้าคุณพร้อมแล้ว ลองตั้งใจฟังด้วยหัวใจ และระหว่างที่ฟังให้ถามตัวเองเบาๆว่า นี่ใช่ความฝันของฉันหรือเปล่า รหัสนี้เคยเกิดขึ้นในชีวิตฉันไหม พิมพ์บอกด้วยใต้วิดีโอนี้ 1. ความฝันเรื่องฟันหลุดฟันร่วงฟันแตก เริ่มจากฝันยอดฮิตอันดับต้นๆของโลกเลยนะฝันเนี้ยนะฝันว่าฟันหลุดฟันร่วงฟันแตกเนี่ยบางคนฟันร่วงทั้งปาก บางคนเคี้ยวอะไรก็แล้วแต่ฟันก็ร่วงออกมาเป็นก้อน คนโบราณอาจตีความว่าเป็นลางไม่ดีจะมีคนตาย แต่ในมุมของ Carl Jung นักจิตวิทยาเชิงสัญลักษณ์ เขาบอกว่าฟันคือสัญลักษณ์ของพลังการกัดกินชีวิต พลังการตัดสินใจ และพลังความมั่นคงในตัวเอง เด็กเล็ก ๆ จะเริ่มรู้สึกว่าโตขึ้นตอนมีฟัน เริ่มเคี้ยวอาหารเองได้ เริ่มจัดการโลกของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนะครับพอเราฝันว่าฟันหลุด โดยเฉพาะในช่วงที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ เปลี่ยนงานเริ่มธุรกิจแต่งงานย้ายบ้าน หรือแม้แต่แก่ขึ้นทีละปี จิตไร้สำนึกกำลังบอกเราว่า ฉันกำลังกังวล ฉันกำลังกลัวว่าฉันควบคุมอะไรไม่ได้เลย ฉันยังมั่นใจในตัวเองไม่พอ Carl Jung จะมองว่านี่คือช่วงที่อีโก้ตัวตนภายในของเรากำลังสั่นคลอน เพื่อเตรียมให้ตัวตนที่แท้จริงเติบโตขึ้นมาอีกระดับ ถ้าวันไหนคุณฝันว่าฟันหลุด ลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้ฉันกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงอะไร ฉันกำลังกังวลเรื่องอายุตัวเองไหม หรือฉันกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอสำหรับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ ความฝันไม่ได้มาบอกว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น แต่กำลังชวนคุณกลับมาปลูกความมั่นคงในตัวเองใหม่อีกครั้ง 2ความฝันเรื่องถูกไล่ล่า ความฝันยอดฮิตอีกแบบคือถูกไล่ล่านะวิ่งหนีไม่รู้ตัวอะไร หนีคนร้ายหนีสัตว์ประหลาดนะหนีผี หรือบางทีหนีบางอย่างที่มองไม่เห็น ในโลกของ Carl Jung เขาบอกว่าสิ่งนั้นคือเงาในจิตใจ เงาคือด้านที่เรากดไว้ ด้านที่เราไม่อยากเห็น ความกลัว ความโกรธ ความแค้น ความรู้สึกผิด หรือความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราที่เรายอมรับไม่ได้พอเราไม่อยากเผชิญจิตไร้ใต้สำนึกก็ใช้ความฝัน สร้างภาพให้มันวิ่งไล่เรา เพื่ออะไรรู้ไหมนะฮะ เพื่อบอกเราว่า คุณหนีความจริงบางอย่างในชีวิตตัวเองอยู่นะ คุณกำลังหลบการตัดสินใจบางอย่าง คุณกำลังปิดตาไม่มองด้านหนึ่งของชีวิต ทุกครั้งที่ฝันว่าถูกไล่ ลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังหนีอะไรในชีวิตจริง ฉันกลัวพูดอะไรพูดความจริงอะไรกับใคร หรือฉันไม่กล้ายอมรับอะไรเกี่ยวกับตัวเอง Carl Jung เชื่อว่าการหยุดวิ่งและหันไปเผชิญ Shadow นั่นคือเงา คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางจิตวิญญาณ ดังนั้นความฝันไม่ได้มาทำให้เรากลัว แต่มาท้าทายเราว่า คุณพร้อมจะเลิกหนีตัวเองหรือยัง 3. ความฝันเรื่องตกจากที่สูง อีกความฝันที่ทำให้หัวใจเต้นแรงคือตกจากที่สูง ตกตึก ตกเขา ตกจากสะพาน คนส่วนใหญ่มักจะสะดุ้งตื่นพร้อมกับความรู้สึกเหมือนร่างกายหล่นวูบ สัญลักษณ์นี้ชัดมากว่า เรากำลังกังวลว่าเราจะตกจากสิ่งที่เรายืนอยู่ ตำแหน่งสถานะความมั่นคง ภาพลักษณ์ในสายตาคนอื่น ในภาษาของ Carl Jung นี่คือช่วงที่เรารู้สึกว่าฉันเริ่มไม่คุมเกมชีวิตตัวเองแล้ว บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลัวจะพัง บางคนอยู่ในงานที่กลัวจะโดนปลด บางคนสร้างภาพลักษณ์ไว้สูงมาก จนกลัวว่าถ้าใครเห็นตัวฉันจริงๆ ทุกอย่างจะพังหมด ความฝันจึงจำลองสถานการณ์ให้เรารู้สึกตกลงมา เพื่อปล่อยความกลัวในใจออกมา ถ้าคุณฝันแบบนี้บ่อยๆ อย่าเพิ่งตีความว่าเป็นลางร้าย แต่ถามตัวเองว่าฉันกำลังแบกความคาดหวังอะไรจากคนอื่นมากไปไหม ฉันกลัวเสียอะไรที่สุดในตอนนี้ ถ้าฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูเลย ฉันจะยังกลัวอยู่ไหม ความฝันนี้คือคำเชิญให้คุณวางความกลัวแล้วกลับมาอยู่กับความจริงของตัวเอง 4. ความฝันเรื่องบินได้ ในอีกด้านบางคนนะฝันว่าตัวเองบินได้ลอยขึ้นจากพื้น บินข้ามตึก บินข้ามทะเล หรือเพียงลอยอย่างอิสระในอากาศ ในเชิงสัญลักษณ์การบินคือการหลุดพ้นจากข้อจำกัด Carl Jung จะมองว่าความฝันแบบนี้มักเกิดในช่วงที่จิตวิญญาณของคุณพร้อมจะโต แต่ชีวิตจริงยังจำกัดอยู่ กรอบสังคม ความคาดหวังของครอบครัว ความกลัวในใจตัวเอง ความฝันจึงเหมือนพื้นที่ทดลองให้คุณได้รู้จักรสชาติของอิสรภาพ เพื่อให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วกล้าถามตัวเองว่า ชีวิตจริงของฉันมีส่วนไหนที่ฉันอยากบินออกไปแต่ไม่กล้า ถามตัวเองเล่นๆนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรเลย ฉันอยากทำอะไร ฉันอยากเป็นใครในเวอร์ชั่นที่เป็นอิสระที่สุด ฉันอยากพาชีวิตตัวเองไปอยู่ที่ไหน ความฝันที่คุณบินได้คือจดหมายจากจิตวิญญาณที่บอกว่า เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินคลาน เธอเกิดมาเพื่อบิน แต่ตอนนี้เธออาจลืมปีกตัวเองไปชั่วคราวเท่านั้นเอง 5. ความฝันเรื่องแฟนนอกใจคนรักหายไป อันนี้หลายคนรู้ดี เจ็บกว่าโดนตบอีก เพราะมันแทงเข้าไปถึงใจ ฝันว่าแฟนนอกใจ ฝันว่าเขาทิ้งเราไป ฝันว่าเขาเลือกคนอื่น ทั้งที่ในชีวิตจริงเขาอาจไม่ได้ทำอะไรเลย Carl Jung จะไม่ตีความหมายความฝันนี้ว่าลางว่าเขาจะไปจริง แต่เขาจะถามกลับว่าแล้วในตัวคุณล่ะ มีส่วนไหนรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรกับการถูกรักอยู่หรือเปล่า ในจิตวิทยาของจุงคู่รักในความฝันมักเป็นตัวแทนของอนิมาอนิมุตนะพลังเพศตรงข้ามในจิตใจเรา เวอร์ชันง่ายๆ คือภาพที่เราใช้สะท้อนความสัมพันธ์กับตัวเอง เมื่อคุณฝันว่าแฟนนอกใจ จิตใจกำลังถามว่าคุณเคยนอกใจตัวเองไหม คุณเคยทิ้งความต้องการตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่นไหม คุณให้ค่ากับความรู้สึกตัวเองน้อยกว่าที่ควรไหม หลายครั้งความฝันนี้ไม่ใช่การบอกว่าเขาไม่รักคุณ แต่กำลังสะท้อนว่าคุณยังรักตัวเองไม่เต็มที่ Carl Jung เคยชี้ให้เห็นว่าความฝันที่ทำให้เราเจ็บมากที่สุด มักเป็นความฝันที่พาเราไปใกล้ตัวตนที่แท้จริงมากที่สุด ดังนั้นถ้าคุณเคยฝันแบบนี้ลองเปลี่ยนจากคำถามว่าเขาจะทิ้งไปไหม เป็นฉันจะไม่ทิ้งตัวเองได้ไหมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นี่คือ 5 ความฝันแรก ที่ผมเอามาบอกคุณเพราะนั้นคุณพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ ว่าวันนี้คุณฝันอะไรบอกผมมาแบบละเอียด และผมจะตีความหมายเชิงจิตวิญญาณ พระจักรพรรดิรุ่นนี้ถูกปลุกเสกในคืนพระจันทร์เพ็ญซึ่งเป็นคืนที่สนามแม่เหล็กโลกนิ่งที่สุดคลื่นพลังงานของมนุษย์รับได้ไวที่สุด น้ำและวัตถุซึมซับคลื่นความตั้งใจได้ดีที่สุด พระจันทร์เพ็ญนะครับคือเป็นช่วงที่พลังสูงสุดของความอิ่มตัว ในสายพลังเรียกว่าพลังเปิดประตูเร่งการเปลี่ยนรอบชีวิตยิ่งกว่านั้นนะครับพระทุกองค์ถูกแช่ในน้ำพระจันทร์เพ็ญตลอดคืน โดยใช้หลักการการทดลองระดับโลกอย่างดรมาซารุเอโมโตะนะครับนักวิจัยญี่ปุ่นผู้พิสูจน์ว่าน้ำสามารถเก็บความรู้สึกความถี่และความตั้งใจได้จริง เมื่อเราใส่คำพูดดีความปรารถนาดีเจตนาบริสุทธิ์น้ำจะสร้างผึกที่สวยงามสมบูรณ์แบบ เมื่อใส่ความกลัวความโกรธความสิ้นหวังน้ำจะสร้างผึกบิดเบี้ยวแตกสลาย ดังนั้นน้ำที่แช่องค์พระในคืนพระจันทร์เพ็ญจึงทำหน้าที่เป็นตัวเก็บคลื่นพลังงานของคำสวดคำตั้งเจตนาความบริสุทธิ์ พลังเปิดโลกความอุดมสมบูรณ์ เมื่อน้ำซึมสู่วัตถุพลังงานจะแฝงในองค์พระอย่างถาวร นี่คือเหตุผลที่หลายคน รู้สึกว่าพอได้จับพอได้บูชาชีวิตเริ่มขยับขยายภายในไม่กี่วัน บางท่านเกิดโชคบางท่านได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ทิศที่ควรวางองค์พระรุ่นนี้นะครับ เพื่อให้พลังพระจันทร์เพ็ญผสมกับพลังพระจักรพรรดิทำงานเร็วที่สุด ให้ตั้งในทิศที่สอดคล้องกับดาวที่เกี่ยวกับวงจรชีวิตใหม่ เช่น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของดาวพฤหัส เปิดทางใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยโอกาสยักษ์ ทิศตะวันตก ทิศของพระศุกร์ เงินลูกค้าความรักความดึงดูด ทิศตะวันออกคือทิศของดวงอาทิตย์ ชื่อเสียงการยอมรับความสำเร็จ ถ้าเงินนิ่งให้วางทิศศุกร์นะถ้าต้องการเงินนะฮะถ้าอยากให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสวางทิศพฤหัส ถ้าอยากให้คนรู้จักงานเร็ววางทิศอาทิตย์เพราะนั้นนะครับ อย่างสายของนักวิจัยด้านสมองนะครับ นะเขาก็มีแนะนำนะครับพระที่ปลุกเสกด้วยน้ำที่เก็บความรู้สึก เก็บเจตนาได้เนี่ยคุณจึงต้องบูชาด้วยอารมณ์ด้านบวกเท่านั้น เพื่อให้พลังงานสื่อสารกันได้ ขั้นตอนก็คือ1คุณหลับตา 10 วินาที เพื่อตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้า 4 วินาที หายใจออก 6 นาที 3 ให้คุณนึกภาพประตูชีวิตที่เคยปิด แล้วเริ่มเปิดทีละบาน 4 รู้สึกเหมือนคุณมีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้ว 5 ส่งอารมณ์นั้นเข้าไปยังองค์พระเนี่ยสำคัญมาก นี่คือการทำให้ร่างกายเข้าสู่ gamma state ภาวะการสร้างจริงที่ ดรโจดิเพนซ่าเน้นมากที่สุดนะครับหรือคุณจะใช้ขั้นตอนแบบนโปเลียนฮิลเพื่อให้ได้ผลเร็วที่สุดนโปเลียนฮิลเชื่อว่าความปรารถนาที่ชัดเจนคือพลังแม่เหล็กดึงดูดฉะนั้นดังนั้นการขอพรต้องชัดไม่ใช่ขอทุกอย่างพร้อมกัน สูตร 6 ขั้นตอนนะครับ 1 ขอเพียง 1 สิ่งต่อพิธี เขียนลงกระดาษแล้ววางไว้ใกล้องค์พระ อ่านออกเสียงทุกเช้าก่อนนอนจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วรู้สึกขอบคุณล่วงหน้า เชื่อมั่นว่ามันกำลังมาไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งฉะนั้นพระจักรพรรดิรุ่นนี้คือพลังงานของพระจันทร์เพ็ญบวกกับเจตนาบริสุทธิ์นะฮะผสมผสานกับน้ำที่เก็บ ความจำ รวมเข้ากับหลักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาโหราศาสตร์ทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่มีพลังละเอียดที่สุด เปิดพลังงานได้เร็วที่สุด และสื่อสารกับความตั้งใจของผู้บูชาได้แม่นที่สุด นะฮะถ้าท่านใดที่ต้องการนะครับทักเข้าไปหาแอดมินนะฮะอยากจะได้พระจักรพรรดิเปิดโลกไปเปิดชีวิตใหม่ในปี 2569 มีจำนวนจำกัดนะใกล้หมดแล้วพระรุ่นนี้นะครับให้บูชาเหมือนการเติมพลังอย่าบูชาด้วยความขาดและนี่คือประสบการณ์ท่านที่บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูรณมีนะครับ เนี่ยคนนี้เขาไลน์มาบอกว่า ได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะ สาธุคนนี้บอก สวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมามีโชค900,000 บาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ100,000 บาทพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนนี้บอก มีโชค700,000 บาท ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้ศรัทธาพระองค์ท่าน